สวัสดีครับ วันนี้เรามีแนวคิดทางปรัชญาที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลที่เราศึกษามาคุยกันครับ เรื่องเครื่องประสบการณ์จำลอง หรือ The Experience Machine ที่ Robert Nozick เสนอไว้ คือมันชวนให้ตั้งคำถามกับตัวเองจริง ๆ นะครับ
ค่ะ เป็นโจทย์ที่คลาสสิกมากเลยนะคะ
คำถามหลักๆ เลยก็คือ ถ้าสมมติว่ามีเครื่องจักรที่แบบเสียบเข้าสมองเราปุ๊บ แล้วมันมอบประสบการณ์ความสุขให้เราได้ทุกอย่างเลย แบบสุขสุดยอด สมบูรณ์แบบ ไม่มีทุกข์เลย แต่ว่าทั้งหมดนั่นมันเป็นของปลอม เป็นแค่สิ่งที่จำลองขึ้นมา เราจะเลือกไหมที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นตลอดไป หรือว่าจะอืมเลือกอยู่กับโลกจริง ๆ ของเราต่อไป ที่มันก็มีทั้งสุข ทุกข์ ผิดหวัง คละๆกันไป
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ตอบยากเหมือนกันนะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นอีกนิด ดูมุมมองต่างๆ ที่เกี่ยวข้องจากข้อมูลที่เรามี ว่าทำไมคำถามดูเหมือนง่าย ๆ แบบนี้ มันถึงเอ่อท้าทายความคิดเราได้ขนาดนี้ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า แนวคิดเรื่องเครื่องประสบการณ์จำลองเนี่ย มันมาจากหนังสือของ Robert Nozick ชื่อ Anarchy State and Utopia น่าจะปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ คือโนซิกเขาไม่ได้เสนอเครื่องนี้ขึ้นมาเฉยๆนะครับ เขาใช้มันเป็นเหมือนเอ่อเครื่องมือทางความคิด
ใช่ค่ะ เป็น Gedanken Experiment หรือการทดลองในความคิด
ครับ เพื่อจะมาท้าทายแนวคิดปรัชญาที่ตอนนั้นดังมาก ๆ อย่างประโยชน์นิยม หรือ utilitarianism
อ๋อ ค่ะค่ะ ประโยชน์นิยมที่เน้นว่าการกระทำที่ดีที่สุด คือสิ่งที่สร้างความสุขโดยรวมได้มากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือเน้นผลลัพธ์ที่เป็นความสุขเป็นหลักเลย
ค่ะ ซึ่งถ้ามองตามหลักประโยชน์นิยมแบบเอ่อผิวเผินหน่อย การเลือกเข้าเครื่องเนี่ยก็อาจจะดูเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเลยนะ เพราะมันการันตีความสุขให้เต็มที่เลย แต่โนซิกเขาก็มาตั้งคำถามแย้งว่า เอ๊ะ ความสุขแค่นั้นน่ะ มันพอแล้วจริง ๆ เหรอ
อืม
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยไม่ได้ให้ค่าแค่ความรู้สึกสุขอย่างเดียวนะคะ แต่เราให้ค่ากับความเป็นจริงของประสบการณ์นั้นด้วย คือเราอยากจะเป็นคนแบบนั้นจริง ๆ เราอยากทำสิ่งนั้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่
แค่รู้สึกเหมือนว่าได้ท
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ประเด็นสำคัญที่โนซิชีชี้ก็คือ เราอาจจะให้ค่ากับความเป็นจริง หรือแบบว่าความ authenticity ของสิ่งที่เราเจอเนี่ย มากพอๆกับ หรืออาจจะมากกว่าระดับความสุขที่ได้ด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
ความสุขที่มันถูกสร้างขึ้นมาแม้จะดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้ามันไม่จริงมันก็อาจจะเอ่อขาดคุณค่าที่แท้จริงไป เป็นเหมือนความสุขที่มันกลวงๆอะค่ะ แล้วถ้าเราลองเชื่อมโยงไปที่มุมมองอื่นอย่างเช่น อติภาวนิยมหรือ existentialism
ครับครับ พวกนั้นจะเน้นเรื่องอะไรนะครับ
กลุ่มนี้ก็จะยิ่งเน้นเลยค่ะ เรื่องความสำคัญของการที่เราต้องเผชิญหน้ากับความจริง การมีอิสระที่จะเลือกและการรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง การเลือกอยู่ในเครื่องมันก็เหมือนกับการเอ่อหนีอะค่ะหนีจากอิสรภาพและความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นแก่นของการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์เลย
เหมือน ปฏิเสธความเป็นมนุษย์ของตัวเองไปเลย
ประมาณนั้นค่ะ การเผชิญหน้ากับความจริง แม้จะเจ็บปวดบ้าง แต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันมีความหมายจริง ๆ
พอฟังมุมมองของ Nozick กับอัตถิภาวานิยมแล้ว ก็น่าสนใจว่า แล้วจริง ๆ คนส่วนใหญ่คิดยังไงกันแน่ ซึ่งก็มีงานวิจัยอย่างเออของ Dahlstrom ปี สองพันสิบสี่ ที่เขาไปลองถามคนจริง ๆ เกี่ยวกับคำถามนี้นะครับ ผลออกมานี่เอ่อน่าสนใจมาก หรืออาจจะไม่น่าแปลกใจก็ได้นะ คือคนส่วนใหญ่ไม่เลือกเข้าไปอยู่ในเครื่องครับ
จริงเหรอคะ ทั้งๆที่มันการันตีความสุขให้เลยนะ
ใช่ครับ ทั้งที่รับประกันความสุขตลอดชีวิตเลยทำไมล่ะครับ ทั้งที่โลกจริงมันก็นะ ไม่ได้ง่ายเลย
ตรงนี้น่าคิดมากเลยค่ะ ผลวิจัยนี้อาจจะสะท้อนว่าลึกๆแล้วคนเราให้ค่ากับอะไรที่มันมากกว่าแค่ความรู้สึกสบายๆนะคะ สิ่งที่เราอาจจะเสียไปถ้าเลือกเข้าเครื่อง มันอาจจะเยอะกว่าที่คิดนะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็ไม่ใช่แค่การรับรู้โลกภายนอกนะคะ แต่มันรวมถึงความเป็นตัวตนจริง ๆ ของเราด้วย โอกาสที่จะเรียนรู้เติบโตผ่านความลำบาก หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ การเชื่อมต่อกับคนอื่นจริง ๆ สิ่งเหล่านี้มันสร้างความหมายให้ชีวิตเรานะคะ
อือหือ
ในทางกลับกัน การเลือกอยู่กับโลกจริง แม้จะต้องเจอความทุกข์ ความไม่แน่นอน ปัญหาต่างๆ แต่มันก็ทำให้เราได้รักษาความเป็นตัวเองไว้ มีอิสระที่จะเลือกทางเดิน แล้วก็มีโอกาสสร้างคุณค่า สร้างความหมายด้วยการกระทำของเราเองจริง ๆ
เหมือนกับว่าความสุขที่ได้มาง่ายๆแต่ไม่ต้องทำอะไรเลย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรอครับ
ค่ะ แนวคิดเรื่องความสุขที่ว่างเปล่าหรือ empty pleasure ที่เราพูดกันก่อนหน้านี้ มันชี้ตรงนี้เลย ความสุขที่มันไม่ได้มีที่มาที่ไป ไม่ได้เกิดจากความพยายาม ความสำเร็จหรือความผูกพันจริง ๆ มันอาจจะเติมเต็มเราได้ในระยะยาว
อืม การเสียตัวตนกับความจริงไปนี่มันราคาที่แพงไปหรือเปล่า แม้จะแลกกับความสุขสบายก็ตาม
อาจจะใช่ค่ะสำหรับหลาย ๆ คน
นั่นก็หมายความว่า ความสุขที่ไม่มีรากฐานจากความจริง หรือได้มาไม่ได้มาจากความพยายามของเราเอง มันอาจจะไม่เติมเต็มเราแม้จะรู้สึกดีมากๆตอนนั้นก็ตาม เหมือนเราไม่ได้ต้องการแค่ผลคือความสุข แต่เราต้องการกระบวนการและความจริงที่นำไปสู่สุขนั้นด้วย
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ
สรุปแล้วผลกระทบระยะยาวของสองทางเลือกนี้มันต่างกันชัดเจนเลย ชีวิตในเครื่องอาจจะสบายไร้กังวล แต่มันอาจจะว่างเปล่า ไร้ความหมาย ไม่มีการเติบโต
ค่ะ
ส่วนชีวิตจริงถึงจะเหนื่อยจะเจ็บปวดบ้าง แต่ก็เป็นชีวิตที่เราได้ใช้ ได้เรียนรู้ ได้เติบโตแล้วก็มีความหมายในแบบของมันเอง
ใช่เลยค่ะ
โจทย์เรื่องเครื่องประสบการณ์จำลองของ Nozick เนี่ย สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันทางปรัชญาแล้วล่ะครับ แต่มันชวนให้เรากลับมาคิดจริง ๆ จัง ๆ เลยว่าเอ๊ะความสุขที่เราตามหาน่ะ หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ แล้วความจริงหรือความแท้จริงมันสำคัญกับชีวิตเราแค่ไหน
เหมือนเป็นกระจกสะท้อนเลยนะคะ
ครับ มัน สะท้อนให้เห็นว่า การมุ่งหาแต่ความสุขสบายแบบผิวเผิน โดยไม่สนรากฐานความเป็นจริง หรือความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันอาจจะทำให้ชีวิตเราเสียคุณค่าสำคัญไปโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้
และนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อนะคะ ถึงแม้ว่าเอ่อปัจจุบันจะยังไม่มีเครื่องประสบการณ์จำลองจริง ๆ แบบที่ Nozick ว่า แต่ถ้าลองมองดูรอบๆ ตัวเราในชีวิตประจำวันทุกวันนี้เนี่ย เรากำลังเลือกเสียบปลั๊กเข้ากับประสบการณ์จำลองรูปแบบอื่นอยู่หรือเปล่าคะ
อือหือคำถามนี้
เรากำลังแลกความเป็นจริงในระดับไหน เพื่อให้ได้มาซึ่งความสะดวกสบาย ความสุขสำเร็จรูป หรือประสบการณ์ที่ถูกเอ่อคัดสรรปรุงแต่งมาให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลที่ดูสวยงามไปหมด ความบันเทิงที่ทำให้เราลืมความจริงไปชั่วขณะ หรือแม้แต่การเลือกอยู่ใน comfort zone สบายๆ ที่ไม่ต้องเจอเรื่องท้าทาย
น่าคิดมากครับ
อะไรคือจุดสมดุลที่เหมาะสมล่ะคะสำหรับแต่ละคนในการใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริง ไปพร้อมๆ กับการตามหาความสุขและความหมายที่มันยั่งยืน เป็นคำถามที่คงไม่มีคำตอบตายตัวนะคะ แต่เราทุกคนคงต้องลองหาคำตอบนั้นด้วยตัวเองค่ะ
ครับ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ